โอ้ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่แล้ว ตัวเล็กๆ ก็เริ่มใหญ่แล้ว เออ โห แม่ลูก แม่ลูก โห จ๊ะเอ๋ มีแต่ตัวผู้ มีแต่ตัวผู้ทั้งนั้น ว่าซั่นพุ้นน่ะ เอ้ย ตัวผู้เบิดพุ้นเด้ เอากินหยังนะ แห่นหยังนะ แห่นเทอันนั้นบ่ เฮ้อ แห่นซีเมนต์บ่ <laughs> แห่นซีเมนต์ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เจ้านั้นอันเอาควายไว้ท่ง บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ เอาไว้นาซั่นพุ้นเนาะ อันนี้มาเบิ่งทางหน้า เมื่อกี้นี้ผ่านหน้าเฮือน วันนี้มาเบิ่งทางหน้าวันนี้ โอ้ย ตัวเล็ก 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 บ่กินหญ้าเนาะ กินซีเมนต์ ไปแห่นซีเมนต์ <laughs> ไปแห่นคอนกรีต <laughs> อ้าว กินอยู่ เล็มดู เล็มดู เล็มหญ้าดู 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 อา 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 อี อี อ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 ี อี อา อา <laughs> กลัวเหมือนกันนะ กลัวเหมือนกันเด้ ไปท่งละ มื้อนี้ว่าสิลงไปท่งอยู่ได๋ เอ้า แม่มาแต่ไสนะ เอ้า คือเต็มหนึ่งขี้ตม มื้อนี้ว่าสิลงไปท่งอยู่ ไปเบิ่งท่งก่อนนะ มื้อนี้ว่า ไปเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนำหั้นนะ
มันแดดบ่ไป
ผ่านหน้าเฮือนของมือได้ควายกันนี่ บ่ายละมื้อนี้ ลงไปบ่ายละ ไปกินหญ้าท่งว่าซั่น เดี๋ยวมื้อแลงจะลงไปถ่ายท่งอีก เอาบรรยากาศนาปรัง ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า